อยยังนะครับ
แข่งยิงจรวดนะครับยิงแม่น
แรงลมเท่าเดิมเนาะ
ประลองกันระหว่าง4ทีมนะครับ
ใครที่เติมน้ำแล้วมาบอกพี่
คุณตั้มถ่ายรูปให้
เติมเท่าไหร่จะได้เป็นสถิติเดี๋ยวเราจะได้มาดูมาทบทวนอ่ะชมพู ทีนี้เท่าไหร่
เติมน้ำเท่าไหร่ครับ
ใช้ลมเท่าไหร่
โอ้เดี๋ยว โอเคมาดูกัน
ตั้งแต่16 ถึง 25ไม่เกินนี้
มีตัวแปรนะครับมีการเติมน้ำเติมลมนะครับยิง30 เมตร
นะครับ
ครับมาลุ้นว่าสีไหนจะชนะ
น้ำเท่าไหร่จ๊ะ น้ำ420ลมเท่าไหร่จ๊ะ ตั้งแต่16ถึง25ลม20ตอนนี้วิธีการยิงฟังทุกคนฟังนะครับวิธีการยิงครับเดี๋ยวพี่จะบรรจุให้ ทุกคนต้องปั๊มลมนะครับต้องปั๊มลมเข้าไปตึ๊กตึ๊กตามลมที่เราบอก เสร็จแล้วนะครับวิธีการดูว่าลมขนาดไหนแล้วจะมีมาตรวัดอันนี้เป็น PSI คือปอนด์ต่อ ตารางนิ้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับถ้า20มันจะมีหมายเลขบอก ทีนี้คนจะยิงให้กำเฉพาะด้านสีเหลืองนะครับ ถ้าคุณพร้อมยิงคุณเล็งแล้วคุณเล็งทิศทางแล้ว คุณพร้อมยิงแล้วนะครับให้ชูนิ้วโป้งนะครับพี่นุ๊กให้สัญญาณ5 4 3 2 1แล้วกำเบาๆเหมือนเบรกจักรยาน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นสีเขียวมาโอเคเราจะดูสีเขียวครับครับ
สีเขียวนะคะกำลังจะเริ่มยิงนะคะสำหรับครั้งแรกสีเขียวเติมน้ำ 420 ml แรงลม 21 psi นะคะ
ปั๊มลมเลยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นครับ
มาดูกองเชียร์ครับกองเชียร์
เท่าไหร่จ้าลม21 21 21
ขับไปก็ได้
กันดู
ลุกขึ้นถ่ายได้
ตอนนี้18 20เบาๆนะครับอีกครึ่ง ของสี่เลย เบาๆได้ไหม ตอนนี้เล็งครับการเล็งคือปลายขวดให้ตรงกระทงแต่ตอนนี้เราตั้งไว้ดูเส้นตรงนี้เห็นไหมครับมันจะตรงกระทงแล้ว ถ้าไม่มีอะไรเพี้ยนก็คือหมายความว่าถ้าไม่มีลมตรงมันก็จะตรงตอนนี้มันมีลม
เป้าหมาย30 เมตรนะครับ
ที่ใต้ คุณจะเผื่อลมไหม
กองเชียร์เราเยอะมาก <laughs> ที่ช่วยกันทำเมื่อกี้นะครับ
เล็งมันดิเล็ง
ทิศทางลมนะคะดูได้จากธงนะคะคือธงเป้าหมายด้านหน้าได้เลยนะคะ
ตอนนี้มีลมเอื่อย
กลุ่มนี้กลุ่มควาร์กนะครับ ฟินเยอะมากเลย เรามาดูว่าจะเข้าเป้าไหม
ขยับฐานได้เลยครับ
ขยับฐานยิงไปมาได้เลยนะคะหันซ้ายขวาได้
องศา 45เรา
เมื่อพร้อมแล้วให้ชูนิ้วนะคะชูนิ้วโป้งขึ้นสูงๆให้พี่เห็นนะคะแล้วพี่จะส่งสัญญาณนะคะค่อยทำการยิงนะคะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วชูนิ้วโป้งไงครับเราบอกว่า
พร้อมยังคะพร้อมแล้วนะ รอสัญญาณอย่าเพิ่งแตะค่ะอย่าเพิ่งแตะมือออกเลยอย่ามันลั่นนะคะอันตราย5 4 3 2 1 0 แรงมากเลยนะคะตรงนี้
นะครับคือลมเยอะ
ไม่เข้าเป้านะครับ
วิ่งไปดูจรวดของตัวเองค่ะ
เก็บจรวด
ยิงครั้งที่หนึ่งไม่เข้าเป้า
ทีนี้
กรรมการจะวัดนะครับ
เจ้าที่ขอวัดระยะทางค่ะ
วัดกันไม่ได้แล้วเราบอก
อันนี้เป็นการแข่งยิงแม่นนะครับยิงแม่น
แล้วต้องดูของเราแล้วค่อยปรับ
เล็งที่ธงแดง
ปรับยังไงดีนะคะ
30 เมตร แล้วก็
ปรับแรงนะคะปรับทิศทางยังไงดี
ให้ปรับ นะครับ
เอาเลยครับปั๊มเลย
ต่อไปทีมที่2 ครับ
ของเรา 20ใช่ไหมลงมาดูต่างๆก็ได้เห็นไหมเห็นเลข20ไหม เบา
ครั้งแรกของสีเขียวนะคะทำได้ห่างจากเป้าหมาย8 เมตร 30 เซนติเมตรนะคะเหลือโอกาสอีก 2ครั้ง
เอาพี่ก๊อฟพี่ เอาของเราของไหนวิทยากรจะแข่งกับน้องอ่ะ
สีเขียวเติมมาแล้วเติมน้ำรอเลยนะคะเติมน้ำรอครั้งที่2ค่ะ
เอาวิทยากรจะแข่งน้องเติมน้ำเลย 20,000ไงก็ ไป ลองดู
ทีมนี้วางแผนใหญ่เลยครับวางแผนเลยครับ
ดีครับ เด้งไหมครับ เด้งไหม
ครั้งแรกของสีเหลืองนะคะสีเหลืองเติมน้ำ 500 ml แรงลม 20 psi กำลังทำการเล็งนะคะ ให้เล็งนั่งเล็งตรงๆนะคะหรือว่าจะนอนเล็งก็ได้นะคะ
ให้กำเฉพาะสีเหลืองฟังสัญญาณ5 4 3 2 1 1แล้วค่อยกำครับ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วคุณชูนิ้วนี่ครับ
5 4 3 2 1 0
โอ้ย ธรรมดาที่ไหน
นะคะวิ่งไปดูจรวดตัวเองค่ะ
ตอนนี้ทุกคนออกทางนี้หมด
ออกหมดเลยครับ
ไม่ได้ขยับไปทางนี้นะครับตอนนี้ฐานขยับไม่ขยับ
แสดงว่าเล็งไม่ตรงนะครับ
ชมพูครับ
ทิศทางยังไม่ได้หรือไม่ก็ลมพัด
ลมไง
ไปเก็บจรวดของตัวเองนะคะแล้วก็ดูทิศทางนะคะเราจะปรับยังไงดีนะคะ
เดี๋ยวเราใส่จรวดก่อนเวลาใส่เขาจะขยับทีหลัง ค่อยขยับทีหลังเดี๋ยวใส่จรวดขอใส่จรวดก่อนเอายืนขึ้นมาก่อน
ตอนนี้สีน้ำเงิน
ค่อยขยับความลม
8.3 เมตร <laughs> จากเป้าใช่ไหมครับ
เล็งนะครับเล็งก่อนเล็งเอาให้
อ๋อ3 รอบเนาะ
สีเหลืองนะ
ตรง
อันนี้คือ
คะทำได้ครั้งแรกห่างจากเป้าหมาย 6เมตรถ้วนนะคะ
เอาบวกการหารหรือว่าเอาใครใกล้สุดชนะ
เติมน้ำรอจรวดครั้งที่ 2ได้เลย
โอ้ 6 เมตร
ตอนนี้แล้วแต่
นะคะสีเหลือง
นำแล้วครับ
คุณจะขยับครับคิดว่าตรง ช่วยกันดู ลมเท่าไหร่นะจ๊ะ ลม20เชิญเลยครับ
อ๋อลม นี้หน่วยเป็นอะไรครับ PSI ใช่ไหม
ครับ PSI ครับ
จ้ะ
ตอนนี้ทุกคนเลยเป้าหมายหมดแสดงว่าลมเยอะนะครับคุณต้องทำไงลมเยอะ น้ำจะเป็นตัวปิดลมกั้นลมไว้
สีชมพูนะคะครั้งแรกเติมน้ำ350แรงลม20นะคะพร้อมแล้ว เอามือออกก่อนค่ะอย่าเพิ่งแตะนะคะเดี๋ยวมันลั่น5 4 3 2 1 0 โอ้ โอ้โอ้
โอ้
ปรบมือมาสำหรับครั้งแรกนะคะ
ใกล้เคียงมากครับ
คุณต้องขยับขา
โอ้ถือว่า
ใกล้เคียงมากเลย
โอ้แรงพอดีเลยนะคะแรงพอดีเลย
แชมป์ยิงจรวดแห่งประเทศ
นี่แหละค่ะ เห็นว่าตอนนี้หลายสีใช้แรงนะคะ20 psi นะคะ เกือบเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าสีนี้พอดีนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงของจรวดน้ำหนักของ
ทีมนี้แหละกูว่าทิศทางน่าจะสุดยอด ฟิน
เอาเลี้ยงก่อนไหมเลี้ยงก่อนไหม
จรวดนะคะแต่ละลำไม่เท่ากัน
ต้องปรับน้ำปรับแรงดัน
จึงใช้แรงไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ทำการปรับยังไงดีสำหรับ สีชมพูนะคะ ครั้งแรกห่างจากเป้าหมายเพียง1 เมตร 15 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับ
สุดยอดมากสีชมพู
เติมน้ำรอเลยนะคะ
อันนี้ปรับน้ำก็ปรับมุมแล้วก็ ปรับแรงดันนะครับ
หัวนะครับตาไม่ค่อยดีแล้วใส่แว่นแล้ว
ยิงระยะ 30เมตร
เดี๋ยวนะเล็งแล้วนะ
พร้อมนะคะสีฟ้าครั้งแรก5 4 3 2 1 0โอ้ แรงนะคะยังแรงไปหน่อย ไปเก็บตัวของตัวเองค่ะ
สีเขียวบอกพี่ไม้เลยครับน้ำ
แต่ละสีเติมน้ำเติมลมเท่าไหร่แจ้งพี่ไม้ด้วยนะคะ สีเขียวจะทำการยิงครั้งที่สอง
นะครับ
สีเขียวนะคะมีการปรับแรงลมนะคะปรับแรงดันจาก 21 psi เหลือ 18 psi
ยิงของพี่ขั้นเวลาไหม จะยิงของพี่ขั้นเวลาไหมพี่วิทยากรอ่ะ
เรามาดูกองเชียร์บ้างดีกว่า กองเชียร์ลุ้น กองเชียร์ค่ะกองเชียร์ ทำจรวดนี้เรามี3 EP เดินตัดหน้ากล้องเลยครับโอ้ ต้องมีเชียร์หรือเดินข้างหน้าเลยเนาะ ไปในเพจ SME จ้ะ อ๋อยังไม่ได้ตามเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เพิ่งเริ่มไลฟ์ค่ายนี้ละจ้ะ อ้าว นี่คือกองเชียร์นะครับคือคนที่ สร้างจรวดขึ้นมาด้วยกัน <laughs> เรามาดูมุมไกลบ้าง
พร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 0 ไปค่ะ
โอ้
ลุ้น
สุดยอดมากครับ
ว่าจะขึ้นนำสีชมพูได้หรือเปล่าไปดูจรวดของตัวเองเลยค่ะ
น่าจะชนะนะครับทีนี้ สุดยอด ไปดูใกล้ๆดีกว่า 1 เมตร 25นะครับ1 เมตร 25 เซนนะครับ น่าจะเป็นแชมป์แล้วนะครับโอ้สุดยอด ฟินมา
ห่างจากเป้าหมาย1 เมตร 25 เซนติเมตรนะคะ สีชมพูยังนำอยู่ตอนนี้
อุ้ยเมื่อกี้เขาออกไปทางนี้ไม่เป็นไรนะอันนี้ ลองดูนะครับลองดู พี่ๆทางนู้นระวังหน่อยเด้อ
ดูองศาการเล็งนะคะการเล็งของสีเหลืองครั้งที่สองระวังกันด้วยนะคะทีมฝั่งนู้น
เฉียงไปไหมเฉียงไปไหมเฉียงไปไหม อ้าว
แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราไม่ได้ว่า
แล้วแต่เด้อ กองเชียร์เตรียมหลบเด้อกองเชียร์
แล้วแต่ครับ
มันขึ้นอยู่กับลมมาหรือเปล่า
แล้วแต่นะครับแล้วแต่ นะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมชูนิ้วโป้เลยครับพร้อมยิง
อ้าวถ้าพร้อม
พร้อมยิงชูนิ้วโป้
สีเหลืองครั้งที่สองทุกคนเตรียมตัวด้วยนะคะ
สุดยอดมากครับ
จะได้วิ่งทันนะพร้อมแล้ว5
เอาแน่ๆครับ
พร้อมแล้ว5 4 3 2 1 0ไปค่ะ โอ้
โอ้ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
เกือบแล้วแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่เอาเข้า
ใกล้เคียงครับ
ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ลม เวลาช่วงคุณเนี่ย
สงสัยกลุ่มฟินมหาศาล <laughs> จะชนะนะครับ
น้ำลมเท่าไหร่
ทิศทางได้
บอกแล้วนะ
ต่อไป
ถ้ากะตำแหน่งได้นี่
ป้าบอกน้ำลมพี่เขาด้วยนะ
สีชมพูครั้งที่สองนะคะ
กลุ่มควาร์กนะครับเมื่อกี้ที่ฟินเยอะๆ
ปรับที่ทางก่อนครับก่อนจะปั๊มลม
ครั้งที่สองของสีเหลืองนะคะทำได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะห่างจากเป้าหมายเพียง1 เมตร 30 เซนติเมตรนะคะ สีชมพูยังเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้นะคะ1 เมตร 15 เซนติเมตร
2 เมตร
ขออภัยค่ะสีเหลืองนะคะครั้งที่สองห่างจากเป้าหมาย2 เมตร 30 เซนติเมตรนะคะ
ไม่แต่รอบแรกมันออกไปเลยนะเราก็เลย
พี่วิทยากรเตรียมตัวนะคะรอบนี้พี่วิทยากรจะทำการแข่งด้วยนะคะ
ตอนนี้16อยู่ครับ ตอนนี้16อยู่อันนี้17ครับถึงอีกทีนึงคือ18
ยัง
พอใช้มือกดเอามันจะได้แรงใช้มือกดนิดๆค่อยๆลงค่อยๆลงใช้น้ำหนักตัวทับลงครับ มันจะได้เป๊ะ กดลงเลย
น้ำเพราะว่าน้ำ410นี่ก็ดี เยอะวะ500มัน
กดลงมาเต็มเลยครับเอา
สีเขียวกับสีเหลืองนะคะครั้งสุดท้ายใครอยากปรับเปลี่ยนรูปร่างไหมคะปรับเปลี่ยนรูปร่าง
ค่อยๆค่อยๆ พอ นั่นแหละสวยงามสวยงาม ทิศทางได้แล้วนะครับเดี๋ยวนะ
พร้อมแล้วสีชมพู5 4 3 2 1 0ไปค่ะ
ครับ อุ้ย
โอ้ทิศทางดีมากโอ้โห
โอ้
ไปดู
สุดยอดสุดยอด
ยอดจริงๆสีบัวไปดูใกล้ๆค่ะ
ตอนนี้ฐานห้ามขยับแล้วนะตรง
ผมว่าแชมป์แน่ๆ
ดูตรงนี้ไม่เหมือนดูใกล้ๆนะคะ
แล้วนะฐานห้ามขยับละฐานตรงละ
อ๋อ ห่างพอสมควรครับ
โอ้ยังไม่อีกเหรอนะไม่เป็นไรแต่เราจะเดินหน้าหรือถอยหลังตอนเนี้ย30 เมตรกว่าๆแล้ว นะไม่เป็นไรเราเล็งก่อน
เหมือนใกล้นะครับเหมือนใกล้
เล็งเลยครับ
ครั้งที่สองสีชมพูนะคะไม่น่าเชื่อ1 เมตร 45 เซนติเมตรนะคะ ดูเหมือนครั้งแรกนะดูเหมือนครั้งแรกไกลกว่านะคะแต่ไม่ใช่นะคะ
18 เห็นไหมครับ ก่อนถึง20นี่
ตัวเล็กมากขึ้นแต่ยังนำอยู่เนาะ ครับ
สีชมพูยังนำอยู่นะคะ สีชมพูทิศทางดีมากนะคะแสดงว่าประกอบฟินได้สมดุลนะคะ พร้อมแล้วสีฟ้า5 4 3 2 1 0โอ้เฉียงออกนะคะ อันนี้อาจจะเกิดจากรูปร่างนะคะอาจจะไม่สมดุลนิดหน่อยนะคะ ฟินนะคะการติดฟินสำคัญอย่างที่พี่บอกนะคะถ้าระยะห่างที่เราติดไม่เท่ากันนะคะในแต่ละฟินนะคะอาจจะทำให้มันเฉียงออกไปได้ระยะไม่ตรงนะคะ
เขียวครับเขียว เอาใครเสร็จแล้วใส่น้ำรอเลยก็ได้ลูกใส่น้ำรอเลย สีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองใส่น้ำรอเลยนะครับครั้งที่3เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ บวกลบคูณหารดีๆเพราะครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายที่เราจะทำการคำนวณและปล่อย
สีชมพูนำเร็วนะครับสุดยอด
สีฟ้านะคะไม่น่าเชื่อครั้งที่สองทำได้ห่างจากเป้าหมาย5 เมตร 35 เซนติเมตรซึ่งเท่ากับรอบแรกนะคะเป๊ะเลยนะคะเท่ากับรอบแรก5
เข้า
เมตร 35 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ
ต้องเพิ่มลม ต้องเพิ่มลมครับตอนนี้ลมคุณน้อยมันไปไม่ถึงเป้าหมาย หรือลดน้ำก็ได้ไปเพิ่มน้ำก็ได้
เขา fix มุม45ใช่ไหม
ลดน้ำไปก็ได้
อ๋อ fix มุมไว้
พี่ออยเตรียมตัวค่ะ พี่ออย
ทันเวลาก่อนนะไหม
พี่ออยจะทำการยิงนะคะโดย
เป็นระยะ30 เมตรนะครับยิงแม่น fix มุมที่ 45ให้ปรับความดันนะครับ
รอบนี้นะคะเติม น้ำเหลือ 50 ml แรงลม
แล้วก็ทิศทาง
20 psi
ปั๊มเอาเท่าไหร่20
นะคะ ใช่ค่ะ 20 psi ค่ะ
เอาปั๊ม
ลองดูสิ
อันนี้คือตัวอย่างจะดีไม่ดีเดี๋ยว
เราดูสิครับว่าจะสู้ <laughs> แข่ง
เบานิดเดียวเบามา
ถ้าชนะวิทยากรได้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วแหละ <laughs> รอดูครับรอดูครับ
เล่นไหม
วิทยากรไม่ค่อยจะกดดันเลยนะคะตอนนี้
อันนี้จะเป็นเขาเรียกการยิงแบบครูบาอาจารย์แบบวิทยากรยิงให้ดูว่า จะไม่บอกว่ามันจะเข้าเป้าไม่เข้าเป้า
มั่นใจนะคะ เล็งยัง
เอาเล็งแล้ว
พร้อมแล้ว5 4 3 2 1 0ไปค่ะโอ้
ว้าวใกล้เคียงนะครับ
ถือว่าทิศทางดีนะคะ
อันนี้ ยิงเป็นเพื่อนน้องยิงเป็นเพื่อนน้องไม่อยากเอาชนะน้อง
แสดงว่าฟินนะคะฟินสมดุลนะคะ ทิศทางดีนะคะถือว่าตรงนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
แต่ว่าจะเล็งยังไม่ตรงนะคะ
เดี๋ยวก่อนน้ำลม
แต่ทิศทางดี สีเขียวครั้งสุดท้ายนะคะโอกาสครั้งสุดท้ายของสีเขียวสถิติดีสุดอยู่ที่1เมตร25เซนติเมตรนะคะ
วันนี้เราเรียนก่อนครับ
ถ้าทำได้นะคะ ทำได้น้อยกว่า1เมตร15เซนติเมตรนะคะจะขึ้นนำเป็นที่1ทันทีนะคะ ขอแค่1เมตร14เซนติเมตรนะคะก็ขึ้นเป็นที่1แล้วนะคะสำหรับสีเขียว
สีเขียวยิงดีตลอดครับ
19 ตรงนี้18เล็งแล้วนะ
พร้อมนะคะครั้งสุดท้ายสีเขียว5 4โอ้โห ไปดูใกล้ๆได้นะคะเห็นแบบนี้อาจจะใกล้กว่า1เมตร15เซนติเมตรก็ได้นะคะต้องไปดูด้วยตา
เดี๋ยวใส่แล้วอ่ะปรับทิศทางใส่แล้วก็ค่อยเคลื่อนตำแหน่งนะครับ
สีเขียวครั้งสุดท้ายทำได้3เมตร10เซนติเมตรนะคะในครั้งสุดท้าย สีเขียวนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่เป็นที่2อยู่นะคะ สถิติใกล้สุดเป็นที่2นะคะรองจากสีชมพูต้องรอลุ้นนะคะ ลุ้นให้สีเหลืองชมพูฟ้านะคะช่วยกันเป่า
เอาอย่างพร้อมนะ
พร้อมนะคะ5 4 3 2 1 0ไปค่ะ
โอ้ยเอียง
โอ้มีความโค้งนะคะนิดหน่อย
เอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ลม
<laughs> มันต้องใช้ดวงด้วยดวง สภาพแวดล้อม
เราก็เล็งเผื่อนิดหน่อยนะคะ
ใช่ลมพัดมาตอน
ทิศทางไม่ตรงนะคะ วิธีไม่ตรงเราก็เล็งเผื่อได้นะคะเราต้องรู้ใจนะคะรู้ใจจรวดของเรา
เมื่อกี้ลมพัดมาพอดีนะครับ ปลิวออกเลย
แล้วแต่ทิศทางที่เราใส่ฟินด้วย ฟินแน่นฟินน้อยเดี๋ยวเราใส่มันขยับอีกเดี๋ยว
นี่เป็นฉากแมลงเมื่อคืนนะครับทดลอง เปิดไฟแล้วจะมีแมลงมาเกาะนะครับดูแมลง
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่ครับ
ครั้งสุดท้ายของสีเหลืองนะคะทำได้9เมตร35เซนติเมตรนะคะ ครั้งสุดท้ายของสีชมพูนะคะซึ่งสองครั้งแรกทำไว้ดีมากนะคะ ลุ้นครั้งที่3นะคะว่าเขาจะชนธงเลยหรือเปล่าสำหรับรอบนี้อ่ะพร้อมแล้ว5 4 3 2 1 0ไปค่ะ โอ้
ตายอีกแล้ว
โอ้
โอ้ใกล้เคียง
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึง
ตอนนี้เนื่องจากปรับลมนะคะปรับแรงดันลงนะคะสีชมพู แรงน้อยไปนิดนะคะ
เหลือง มันบินออกข้างอ่ะตอนแรกมันไม่มีลม
สีชมพูยังนำอยู่ครับ
เล่นก่อนครับเล่นก่อนใส่ลงเล่นก่อน
สีชมพูครั้งสุดท้ายทำได้ห่างจากเป้าหมาย5เมตร20เซนติเมตรนะคะ แต่ก็ยังขึ้นนำเป็นที่หนึ่งอยู่สำหรับตอนนี้นะคะต้องรอลุ้นสีฟ้านะคะถ้าสีฟ้าทำได้ใกล้กว่า1เมตร15เซนติเมตรนะคะขึ้นนำเป็นที่หนึ่งทันที ขอแค่1เมตร14เซนติเมตรค่ะ
น่าจะ ผมเมื่อกี้กดยิงไม่ได้ บินเลย
บอกแล้วมั่นใจนะ เราต้องเชื่อเขา โอเค19ใช่ไหม
ธงเลยธงเลยธงเลย
พร้อมนะคะ5 4
รอได้รอได้
จะชนะให้ได้
เสี้ยววินาทีแล้วไม่มีลมเดี๋ยวเรารอนั่ง
รอจังหวะลมนะครับ30 เมตรจะโดนเป้าไหม
ครั้งสุดท้ายสีฟ้ากดดันมาก ยืนอยู่ที่ภาวนายืนสวดมนต์แล้วตอนนี้ อธิษฐาน
เข้าเป้าชนธงเลยชนธงเลย
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว5 4 3 2 1 0
ว้าวไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ <laughs> ออกทะเล
ช่วยเป่าหรือเปล่า ไม่รู้มีใครช่วยเป่าธงหรือเปล่าไปแรงมาก มีตั้ง3 สีอ่ะช่วยเป่า มือแรงไปหน่อย พี่ออยนะคะครั้งสุดท้าย เติมน้ำเติมลมเท่าเดิมนะคะ450 ml แรงลม 20 psi เท่าเดิม
เอาเบาๆ20ใช่ไหม ในรอบสัมภาษณ์ เอาเลย
ใครชนะใครชนะ
พร้อมนะคะ
ไม่หรอ
ไม่มีหรือเปล่า
อ๋อ
5 4 3 2 1 0
พี่
โอ้
โอ้
แล้วประมาณนี้ของจริงของจริง
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ของจริงครับ
ถือว่าทิศทางดี
โอ้ชนะได้เลย
1 เมตรพอดี
โอ
1 เมตรถ้วนนะคะสำหรับพี่วิทยากรลำนี้นะคะเป็นผู้ชนะไป
ไม่อยากเอาชนะไง ไม่อยากเอาชนะเดี๋ยวครั้งแรกมันตื่นเต้นตื่นเต้น
20,000 เอาไหมใครได้นะ 20,000
พี่ชนะเฉยเลย
สีเหลืองเหรอสีเหลืองได้เหรอ
เอาไปใกล้ๆเลยอาจารย์มีอะไรนัดหมายไหมเดี๋ยวจะปล่อยน้องขึ้นไป
อ๋อไม่ครับ
สรุปนะคะผลการแข่งขันนะคะสำหรับวิศวกรน้อยกับจรวดขวดน้ำ สีที่ชนะนะคะเป็นที่หนึ่งใกล้ที่สุดอยู่ที่1 เมตร 15 เซนติเมตรนะคะคือสีชมพู เสียงปรบมือหน่อยค่ะ และที่สองคือสีเขียวตามด้วยสีเหลืองนะคะและสีฟ้าตามลำดับ
ไหน จะ ใครชนะใครชนะ ใครชนะ
ทำได้ดีทุกสีเลยขอเสียงปรบมือให้ทุกสีเลยค่ะ
อันไหนนี่ ดูก่อนนะชนะชนะเป็นไงครับหน้าตาเป็นไงชนะ
ไม่ใช่
อันไหนเอ่ย โอเคไหนใครยิงใครยิง ไอ้ไม้บอก โอเคสุดยอดครับ เขาปิด Live แค่นี้ครับผม ค่ะ
18:00 น.